ในช่วงสองกับพันเอกดรเศรษฐพงษ์มลิสุวรรณเมื่อสักครู่นี้ทิ้งค้างไว้เรื่องของบัตรเติมเงินพรีเพดตกลงแล้ว วันหมดอายุนี่กำหนดไหมคะ
ผมต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งฮะ
ค่ะ
บัตรเติมเงินนี่ไม่ใช่บัตรที่ขูดขูดนะครับ
ค่ะ
อ่าบัตรที่ขูดขูดจะหมดอายุยังไงก็ไม่เป็นไรก็เขาก็จะบอกใช่ไหมฮะว่าต้องใช้แต่ไอ้ที่บอกหมดอายุคือซิมที่อยู่ในในโทรศัพท์นะครับมีคนสงสัยอันนี้ฮะก็เลยต้องบอกนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
คืออย่างนี้ครับในในความเข้าใจที่ผ่านมาเนี่ยเข้าใจคลาดเคลื่อนกันพอสมควรบอกว่าซิมต้องไม่มีวันหมดอายุ
อืม
ซึ่งเป็นประกาศกกทชเก่า บอกว่าห้ามผู้ประกอบการเนี่ยไปกำหนดวันหมดอายุแต่ถ้าจะกำหนด
ค่ะ ค่ะ
ต้องมาขออนุญาตที่กทช
อ่า
หรือตอนนี้กลายเป็นกสทชไปแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเอง ในปัจจุบันนี้มีปัญหาค่อนข้างมากในเรื่องการบริหารจัดการเลขหมาย
อืม ค่ะ
เชื่อไหมครับว่าในประเทศไทยเนี่ยมีประชากรเกือบเจ็ดสิบล้านคนแต่มีเลขหมายโทรศัพท์หนึ่งร้อยสิบแปดล้านเลขหมาย
โอ้ก็บางคนมีสองเบอร์สามเบอร์
อันนั้นไม่ว่ากันแต่ปรากฏว่ามีเบอร์ใช้จริงๆอยู่แปดสิบสามล้านเลขหมาย
ค่ะ อ้าวแล้วที่
ที่หายไปประมาณ
ที่เหลือล่ะ
ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านเนี่ยไม่รู้ไปไหน
อ๋อ
นะครับ นั่นก็คือเรากำลังใช้ทรัพยากรมีปัญหาแล้วนะครับเราไม่สามารถควบคุมกำกับดูแลได้
ค่ะ ค่ะ อืม
ดังนั้นเองเนี่ยก็ไปดูกรณีศึกษาในต่างประเทศด้วยแล้วก็พฤติกรรมผู้บริโภคของไทยด้วย
ค่ะ
เราได้ทำการสำรวจ นะครับมีแบบสอบถามปรากฏว่าผู้บริโภคบอกว่าเนี่ยตอนนี้ ไอ้ไอ้ไอ้กฎหมายอะไรที่ใช้มันใช้ไม่ได้หรอกบอกให้เลี้ยวซ้ายก็ก็ก็ไม่เลี้ยวอ่ะจะเลี้ยวขวาอะไรเงี้ยเช่น
ค่ะ
เติมเงินยี่สิบบาท
ค่ะ
ใช้ได้ห้าวันสมมติ
อ่า
บอกตายแล้วคนจนๆไปเติมเงินยี่สิบบาทได้ได้ห้าวันเพราะฉะนั้นกกทคคิดว่าไม่เป็นธรรมกับผู้บริโภคแล้วก็ประกาศก็ไม่ได้บังคับใช้อย่างจริงจัง
ค่ะ อ่า ค่ะ
แล้วก็มีผลเสียก็คือไม่สามารถควบคุมเลขหมายอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้
อ่า
เราเลยมีการประชุมกันกับผู้ประกอบการกับตัวแทนผู้บริโภคด้วยก็ได้ ข้อสรุปมาว่า
ค่ะ
คงจะต้องให้ทางผู้ประกอบการเสนอเข้ามาเพื่อจะดูว่าตัวเลขตัวไหนที่เหมาะที่สุด
คำว่าเสนอเข้ามาคือเสนอเข้ามายังไงคะ
เสนอเข้ามาที่บอร์ด
เสนออะไร
เสนอว่าจะมีวันหมดอายุอย่างไร
อ๋อค่ะ
จะต้องคุ้มครองผู้บริโภคในอย่างไรประโยชน์ผู้บริโภคอยู่ตรงไหนกันแน่
ค่ะ
ปรากฏว่าผู้บริโภคเนี่ย ที่ใช้พรีเพดเนี่ยเป็นคนที่มีรายได้น้อยเยอะมาก
รากหญ้าเลยล่ะ
โอ้โหรากหญ้าทั้งนั้น
อ๋อ
ก็บอกว่าเนี่ยเติมยี่สิบได้ห้าบาทไอ้ได้ห้าวัน
ค่ะ ค่ะ
มันมันไม่ไม่ไม่ไหว
ค่ะ
เราจึงบอกงี้ว่าเอางี้เติมทุกมูลค่าต้องได้สามสิบวันอย่างต่ำเติมสองครั้งสมมุติมีสี่สิบบาท
ค่ะ อืม
ยี่สิบบาทครั้งแรกได้สามสิบวัน
ค่ะ
ยี่สิบบาทครั้งสองได้หกสิบวัน
อ๋อบวกบวกไปเหรอคะ
ยี่สิบบาทครั้งสาม บวกวันไปเรื่อยๆเลย
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้หนึ่งปีก็
ค่ะ
เติมไปเรื่อยๆเติมไปเรื่อยๆจนได้สามร้อยหกสิบห้าวันนั่นก็คือเติมไปทั้งหมดสิบสองครั้ง
ค่ะ
ใช่ไหมครับอย่างน้อยเนี่ย ผู้ประกอบการต้องอนุญาตให้ได้อย่างน้อยส สามร้อยหกสิบห้าวัน
ค่ะ
และการเติมแต่ละครั้งอย่างน้อยต้องได้สามสิบวันอย่างน้อยนะครับหกสิบก็ไม่ว่า
อ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเมื่อไปถามผู้บริโภคที่เป็นรากหญ้าเขามีความสุขมากเพราะเขาบอกว่าเขาเติมยี่สิบบาทเขาได้สามสิบวันไม่เหมือนเมื่อก่อนมาลักไก่บอกว่ายี่สิบบาทได้ห้าวันเพราะฉะนั้นเราจึงมองอย่างนี้ว่า
ค่ะ
เมื่อเราสามารถควบคุมผู้บริโภคและผู้ประกอบการได้ผู้ควบคุมความหมายคืออะไรเลขหมายเนี่ยไม่ใช่เจ้าประชาชนไม่ใช่เจ้าของนะครับ
ค่ะ
ชาติครับประเทศเป็นเจ้าของเหมือนที่ดินฮะ
ค่ะ
เวลาเขาเวนคืนที่ดินนี่ก็โดนเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ
แต่เลขหมายกลับกลายเป็นไม่ได้รับการดูแลเลย
อ่า
ไปไหนก็ไม่รู้
ค่ะ
และเลขหมายหนึ่งเลขหมายเนี่ยผู้ประกอบการต้องจ่ายเงินให้กับกสทชสองบาทต่อเดือนนะครับเป็นค่าธรรมเนียมแต่จะไม่สามารถไปหักกับผู้บริโภคได้เพราะฉะนั้นเราจึงคิดว่าการกำหนดวันที่เหมาะสม
อ๋อค่ะ ค่ะ
เพื่อให้ผู้บริโภครากหญ้าเนี่ยได้ประโยชน์ก็คือการต้องอย่างน้อยสามสิบวันเนี่ยเติมแต่ละครั้งกี่บาทก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่บอกเมื่อก่อนนี้มีอย่างนี้นะครับเติมห้าร้อยบาทได้หนึ่งปี
เออใช่คือถ้ายิ่งเติมเยอะระยะเวลาก็จะอยู่ได้นานหน่อย
ซึ่งซึ่งอันนี้คนจนๆทำไม่ได้
ใช่
คนจนๆนะครับข้างถนนเนี่ยเอาห้าร้อยไปเติมบัตรเติมเงินเนี่ยไอ้บัตรไอ้ซิมโทรศัพท์นี่เขาไม่ไหวหรอกครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เขามียี่สิบมีสี่สิบมีห้าสิบบาทถ้าเติมครั้งหนึ่งได้ห้าได้สามสิบวันโอ้มีความสุขละ
ค่ะ นั่นหมายถึงว่าทุกวันนี้ทุกค่ายใช้เกณฑ์ในใช้เงื่อนไขหลักเกณฑ์นี้หมดเลยใช่ไหมคะ
ต้อง ครับในขณะนี้มีผู้ยื่นเงื่อนไขตามนี้เนี่ยก็มีบริษัท True Move นะครับและบริษัท
ค่ะ
เอ ไอ เอสขณะนี้
ค่ะ
ดี แท็ก เพิ่งจะยื่นเข้ามาก็เดี๋ยวก็จะมีมติต่อไปนะครับ
อ๋อนั่นหมายถึงว่าคือณเวลานี้เนี่ยใช้หลักเกณฑ์ที่เมื่อสักครู่นี้เล่าให้ฟังเฉพาะเพียงแค่กับ True Move กับ เอ ไอ เอสก่อน
ใช่ครับ
ดี แท็ก เดี๋ยวรอการพิจารณา
และเร็วๆนี้ ดีแท็ก ก็จะจะยื่นเข้ามาก็จะต้องพิจารณา
ค่ะสมมุตินะคะถ้าเกิดว่าผู้บริโภคซื้อไว้แล้วแต่ว่าเงินยังค้างอยู่แล้วมันเกินระยะเวลา
นะครับ
ไม่ได้มีการซื้อต่อไม่ได้เติมเงินเพิ่ม
ต้องคืนเงิน
เงินเงินเงินดุถูกหักไหมคะ
หมายความว่าสมมติ
บริษัทผู้ประกอบการ
สมมติว่าสามสิบวันไม่เติมแต่มีเงินค้างอยู่ห้าสิบบาทห้ามเก็บครับต้องคืนครับ
เก็บเงินดิฉันไปหมดเลย ใช่ อ๋อต้องคือ
หรือผู้บริโภคที่เป็นเจ้าของเลขหมายอยากให้โอนเงินตรงนั้นไปให้เลขหมายอื่นภายในเครือข่ายเดียวกันก็ได้
อ๋อ
ต้องทำให้ครับ
ดิฉันว่าผู้บริโภคยังไม่รู้ตรงนี้
ยังไม่รู้ไม่ได้นะครับ
ค่ะ
เงินเนี่ยห้ามยึดเด็ดขาดถือว่าผิดเลย
ค่ะ
โอเปอเรเตอร์หรือผู้ประกอบการห้ามยึดเงินทั้งที่ไม่มีเงินอยู่ในนั้น
ค่ะ
แล้ววันหมดอายุหมดเสร็จสิ้นไปแล้วแล้วบอกว่ามันสูญไปแล้วไม่ได้ครับ
ค่ะ
ถือว่าผิดกฎหมาย
เพราะฉะนั้นทิ้งท้ายวันนี้คือเท่าที่ฟังมีความมั่นใจสบายใจแล้วนะคะว่ากสทช.ก็ยืนอยู่เคียงข้างผู้บริโภคให้ผู้บริโภคได้รับความเป็นธรรมแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ดูแลช่วยเหลือผู้ประกอบการให้เขาสามารถอยู่รอดได้นะคะ
ครับ ครับ ครับ